หลานน้อยสองคนกำลังตำข้าวเนาะ นี่เป็นบรรยากาศด้านหลังหมู่บ้านที่ว่า ค่อนข้างสวยงามมีภูผา มีต้น พร้าวเนาะท่านผู้ชม เบิ่งหมูกำลัง กินเศษอาหารที่เพิ่น ตำเลยเนาะท่านผู้ชม หดผักแล้วก็ ไปกินเอาไปกินเลยนะน้ำนี่เนาะ ทางสวนบ่ มัดหัวสวนโอ้เพิ่นนี่เนาะบรรยากาศยามเช้าๆที่บ้านห้วยแฮด ทิวทัศน์ทางด้านนี่สวยงามขนาดเนาะ เอาสบายดีสบายดีท่านผู้ชมเนาะพบกัน กับบ่าวต้อยวิถีชนบทยามเช้าๆจังซี่เนาะ อากาศก็ ค่อนข้าง เย็นอยู่เนาะตอนเช้านี่คล้ายคือ ยามหนาวเนาะท่านผู้ชมเนาะ เช้ามื้อนี้เรายังอยู่ที่บ้านห้วยแฮดเมืองบัวลภาแขวงคำม่วน ที่ว่าเรามา ถ่ายทำวิถีชีวิตของพี่น้องบ้านห้วยแฮดเนาะท่านผู้ชม ถือว่าเป็นวิถีชีวิตที่ค่อนข้างสวยงามแล้วก็บ้านเรือนยังอนุรักษ์ไว้แบบดั้งเดิมนะท่านผู้ชม ตอนนี้ นี่เนาะ ทางด้านหลังเนี่ยหลานน้อยเพิ่นกำลังตำข้าวสองคน บ้านนี้ถือว่าเป็นบ้านที่บ่มีไฟฟ้า เป็นบ้านที่เป็น จุดสิ้นสุดเลยเนาะท่านผู้ชมไฟฟ้าบ่มีแล้วก็สัญญาณโทรศัพท์บ่มี ถือว่าเป็นบ้านที่ว่าตัดขาดจากโลกภายนอกเลย เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งบรรยากาศภายในหมู่บ้านกันเนาะท่านผู้ชม หลานน้อยกำลังตำข้าวท่านผู้ชม นี่เป็นบรรยากาศด้านหลังหมู่บ้านที่ว่า ค่อนข้างสวยงามมีภูผา มีต้น พร้าวเนาะท่านผู้ชม ทางด้านนี้ก็เป็นทางที่ทีมงานเราเข้ามา หลานน้อยสองคนกำลังตำข้าวเนาะ ก็เป็น กิจวัตรประจำวันของเพื่อนเลยเนาะการตำข้าวเนี่ย ตำทุกมื้อเลย อันนี้ว่าครกหนึ่งอันนี้ตำสองคนท่านผู้ชม ได้ยินเสียงตำข้าวตั้งแต่ 4-5 โมงเช้าเนาะ หลังจากตำแล้วเพิ่นก็มาฟัดเนาะฟัดแล้วเพิ่นก็ตำอีกนะท่านผู้ชม แต่ว่าเขตนี้เนี่ยเพิ่นเฮ็ดฮ้านขึ้นเด้ฮ้านตำข้าวนะท่านผู้ชม บ่คือเขตอื่นเนาะตำอยู่พื้นดิน นะท่านผู้ชมแต่ว่า เฮาสิเลาะขึ้นไปทางนี้เนาะเพราะว่าเราเห็นเฮือนเป็นเฮือน ไม้มุงหญ้า หลายๆนะท่านผู้ชมบ้านนี้ อันนี้คือว่าเพิ่นเอิ้นว่าใบค้อเนาะคือว่าเป็นเฮือนที่มุงใบค้อ อากาศยามเช้าๆ อันนี้แม่เพิ่นกำลังตำข้าวเนาะ สบายดีแม่ สบายดี โอ้ยตำข้าวแต่เด็กแต่เช้าเนาะ
เออ
ตำคู่มือบ่เนี่ย
เออคู่มือเอ้ย
ตำคู่มือเลยเนาะ
อืม
ใกล้สิแล้วแล้วนี่เนาะ
เออ
ฟัดบัดนี้แล้วบ่เนี่ย
แล้วอ่ะ
โอ้มากินได้แล้วเนาะบัดนี้
อืม
เพื่อจะได้กินข้าวเนาะ
อืม
เป็นชั่วโมงเนาะ ตื่นแต่เช้าแต่ดึกตำข้าวโอ้
ถูกเหรอ
แม่นธรรมดาเนาะ บ่มีบ้านเพิ่นเป็นบ้านที่ว่าบ่มีไฟฟ้าเด้เนาะ
อืม
คือจำเป็นต้องได้ตำข้าวกินนะท่านผู้ชมเนาะ เฮือนเจ้าบ่นี่
แม่น
เนาะเฮือนเจ้าบ่โอ
เออ้
อันนี้เนาะเฮือนแม่เพิ่นเนาะ อยู่จักคนนี่แม่
ลูกอ่ะคนนึง
ลูกผู้เดียว อยู่สามคนบ่
อืม
อยู่สามคนเนาะท่านผู้ชม ลูกผู้เดียวเนาะเพิ่นว่า
เรียวลูกชายนั่นแหละ
โอ้ลูกชายผู้เดียว อันนี้แม่เพิ่นเตรียมฟัดเข้าแล้วบัดนี้เนาะ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าฟัดข้าวเนาะนี่คือการฟัดข้าวของ พี่น้องบ้านห้วยแฮด คือว่าเป็นชนเผ่าเจารีเนาะ หลังจากเบิ่ง เพิ่นตำข้าวฟัดข้าวแล้วก็ทีมงานเราก็สิพาท่านผู้ชมไปเลาะเบิ่งบรรยากาศรวม ภายในบ้านต่อนะท่านผู้ชม ถือว่าเขตเมืองบูรพานี้ถือว่าบ้านนี้แหละเป็นบ้านที่ว่ามีวิถีชีวิต ค่อนข้างสวยงามที่สุดแล้วนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นเล้าข้าวเนาะเป็น ตูบ ที่เพิ่นตำข้าว ทั้งเป็นเล้าข้าวแล้วก็เป็นตูบตำข้าวเลยเนาะ เบิ่งหมูกำลัง กินเศษอาหารที่เพิ่น ตำเลยเนาะท่านผู้ชม อันนี้คือเพิ่นตำแล้วเนาะเพิ่นตำแต่ 4-5 โมงเช้า ทั้งหมูทั้งไก่เนาะมาท่ากินเวลาเพิ่นตำ อันนี้หมูเนาะคือว่า ภาษาลาวเทิงเพิ่นเอิ้นว่าอาลิกเนาะอาลิกนี่ก็คือหมูท่านผู้ชม อาเตี้ยนี่คือไก่เนาะ อาด้วยเนี่ยคือเป็ด <laughs> มากินเศษอาหารที่เพิ่นตำแล้วเนาะ อันนี้เพิ่นมาตักน้ำ คือว่าเป็นน้ำรินเนาะ ท่านผู้ชม เป็นน้ำริน ไปแล้วนะตักน้ำไป หดผักแล้วก็ ไปกินเอาไปกินเลยนะน้ำนี้เนาะ แต่ว่าเพิ่นกินน้ำมัน น้ำรินเลยเนาะ ไปใช้บ่นี่แม่ ฮะ
ไปชวน
โอ้ ทางสวนบ่
ไปมัดหัว
มัดหัวสวนโอ้เพิ่นไป มัดหัวสวนเนาะนี่แหละเนาะท่านผู้ชม ชีวิตหาเช้ากินค่ำตื่นมาก็ต้องดิ้นรนเนาะไปหัวไปสวน สังเกตเบิ่งเนาะท่านผู้ชม เวลาเพิ่นบ่อยู่เฮือนเนี่ยเพิ่นจะเอาบันไดออก เพื่อป้องกันหมาแมวขึ้นไปกินอาหารกินหยังเนาะแล้วก็ ถ้าเพิ่นเอาบันไดออกจังซี่นี่แสดงว่าคนบ่อยู่เฮือนเนาะ เอาท่านผู้ชมถือว่า เราสิขึ้นไปทางโซนด้านนี้เนาะเพราะว่าทีมงานเราสังเกตเห็นว่า มีเฮือนไม้เนาะเป็นตูบไม้หลายๆเนาะทางนี้ เดี๋ยวทีมงานเราสิขึ้นไป เบิ่ง นี่เนาะบรรยากาศยามเช้าๆที่บ้านห้วยแฮด เมืองบัวลภา แขวงคำม่วนนะท่านผู้ชม บ้านเฮือนโซนด้านนี้นี่ มีแต่เฮือนไม้มุงใบตองพอแบบนี้เลยเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราสิย่างขึ้นไปเทิงภูที่ว่าเป็นจุดชมวิวของ บ้านห้วยแฮดเลยนะท่านผู้ชม ที่ว่าเป็นจุดไฮไลท์ของ งานนี้เลย <laughs> ที่ ทีมงานของเราตั้งใจมาถ่ายทำ อันนี้เป็นเฮือนในบ้านเนาะเฮือนที่เราพัก จะเอามาขอนอนเพื่อนเมื่อคืนนี้เนาะ อันนี้เป็นห้างไข่ได้เนาะท่านผู้ชมสังเกตเบื้องเนี่ยมันยังมีแม่ไก่ฟักไข่ เพิ่นเฮ็ดให้ไก่เนี่ยมาไข่อยู่นี่แล้วก็ฟักอยู่นี่นะ พอเพิ่นเบาะเป็นตู้แล้วเพิ่นก็สิเอาลงมาเลี้ยงอยู่ลุ่มเลย เดี๋ยวเราสิย่างขึ้นไปหาจุดชมวิว คือว่า ทีมงานได้ยินเสียง อันนั้นสีเข้าเนาะท่านผู้ชม แต่ว่าการสีเข้าของเพิ่นนี่ก็ใช้เครื่องจักร แทนการต่ำเนาะ สมัยแต่ก่อนเนี่ยเพิ่นเฮ็ดต่ำเข้าแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นสีเอาแล้วเนาะ เพิ่นจะใช้เครื่องจักร สภาพบ้านเฮือนเพิ่นนี่โอ้ยโบราณอีหลีเนาะท่านผู้ชมเนาะ ค่อนข้างหาเบิ่งยากเลยเนาะ ทางด้านนั้นเป็นน้ำรินเพิ่นกำลังไปตักน้ำเนาะ เดี๋ยวเราสิย่างไปเบิ่งเพิ่น อาบน้ำเนาะ แต่ว่าประชาชนเพิ่นกำลังมา หาบน้ำมากินถือว่าเป็นน้ำรินเนาะท่านผู้ชม โอ้วิว ทิวทัศน์ทางด้านนี่สวยงามขนาดเนาะ เอาไปกินเลยบ่น้ำเนี่ย กินบ่ โอ้กินได้เลยเนาะน้ำนี่เนาะ คักเนาะท่านผู้ชมน้ำนี่ถือว่าเพิ่นเอาไปกินได้เลย เดี๋ยวทีมงานเราก็สิกินเบิ่ง อยู่น้ำเลย วิวทิวทัศน์สวยงามเลยเนาะ